สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ คลิปนี้เราเปิดมาก็เจอเสี่ยบอยเลยครับ เสี่ยบอยตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะครับ ทุกท่าน อ่าตอนนี้มาเป็น มาเป็น พนักงานของผมแล้ว เรียบร้อย ย้ายสังกัดแล้วครับ เอ่อเลิกขับน้องมะนาวแล้ว ตอนนี้ก็จะมาขับล็อกกี้คันขาวคันนี้ครับ เปลี่ยนสังกัดแล้ว
จะเดินล่องผี
หึ นี่ดีพอดีเลยนี่ นี่ พอดี
เดินกันมา
โอ้ ทำไมได้ทำไมได้ย้ายมาอยู่นี่ครับเสี่ยบอยครับเป็นไรครับ
ฝั่งนู้นนี่มีงานกัน
ฮะ
ฝั่งนู้นนี่มีงาน
ฟังไม่ น้องมะนาวยังไม่มีงานครับ คันไหนมีงานขับคันนั้น นี่วันนี้เราจะ เอา เจ้าล็อกขาว ออกงานกันหน่อยครับ เอาเจ้าล็อกขาวออกงานครับวันนี้ วิ่งลูกรัง เอามาจากไซต์นั่นนะ ลามาจากไซต์นั่นนะ ป้าบ่โอ้เอาไปวางไว้นู่นไป มาวางไว้เดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปียก เอา
ยังไม่ได้ใส่น็อตเลย
ยังไม่ได้ใส่น็อตบ่ เดี๋ยวไปทดสอบวิ่งลูกรังครับ ลูกรังสิบรถ ขาดบ่ <coughs> เต็มแล้ว วันนี้ให้ เราน้อยรับหน้าที่ ขับเจ้าสมพงษ์ครับ คือรู้ว่าของเต็ม ฮะ คือรู้ว่าของเต็ม ยายบอก โอ้มาเอาไปจำบ่ โอ้ นี่ก่อนที่เราจะขับรถเราก็ต้องเช็คครับ เช็คน้ำเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ทำอย่างนี้ประจำทุกวันครับ
มันเบรกว่านี่
ฮะ
มันขาดเยอะเลย
เอาไปใส่วะ นู่นมันเบรกอยู่ตรงนั้นนะ
พี่มันปริระดาลงจากรถคันนั้นไหม
นู่น เห็นวางไว้ตรงนั้น ล้มอยู่ตรงนั้นแหละ เปิดไม่ได้ป่ะ
ไม่แน่นอน
ไม่เรา เลย ขาดปะ ไม่ขาดได้ล่ะเยอะอยู่เต็มเลย โอ้รอรอรอ ใส่กันชนแล้วรอเลย เหลือไฟตัวนี้ต้องแก้เห็นไหมบอย เนี่ยมันห่างเห็นไหม
ได้เคาะอันนี้เราเคาะอันนี้ทะลุ
ฮะ เออดัดอันนี้มาเข้ามาใช่ไหม
เคาะ อ่านั่นแหละ อันนี้ผมเคาะเลย
อืม
เคาะมันเข้าใน คอนเคาะไป
โอ้โหดูครับ ทาสีบรอนซ์ ล้อกระทะสีบรอนซ์ขึ้นมากเลย สวยงามเลย
โทรศัพท์โพสทั้งคืนเลย
โคตรคืนเลย
เดี๋ยวก็โพสเดี๋ยวก็โพสโอ้
<laughs> มันเหอของใหม่วะ จัดไปครับวันนี้ให้เราน้อยรับหน้าที่ ขับแมคโครหัวนี่ทำไมหลุดเร็วแท้ โดนอะไรนี่นี่
นี่มี
ฮะ
อันนี้มีมา
เหรอ
ครับอันนี้มีมา
อ๋อ
เป็นชิ้นตัวไหม
นี่ อ๋อมันสวมเสียบไว้เฉยๆตัวนี้ เฮ้ย ก็ได้ ฮะ น้ำมันนะ
หลอดอยู่
อุ่นอุ่นเครื่องไว้ มันเอียงหรือเปล่า รถเอียงไหม เอามาดูครับ ติดซึ่งบ่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะวิ่งก่อนเลยครับแล้วค่อย กินข้าวเช้า ไปดูเราน้อยดีกว่า โอ้ เอียงเยอะอยู่ เอียงไปนู่นเยอะเด้ เติมไฮลิงหมดเลยบ่ เติมหมดเลยบ่ฮะ เออไม่ขาด นี่ไม่ได้เติมใช่ไหม ก็ เดี๋ยวปล่อยไว้สักนิดหน่อยแล้วก็ วอร์มด้วย ยกวอร์มวอร์มวอร์มแล้วก็ เดินไปนู่นแหละไปตักอยู่นู่นแหละอืม ขึ้นอยู่เรานี่ มันเอียงไปนู่น เดี๋ยวลองดูเสมอน่าจะขึ้นหลอดอยู่ เพราะว่าวันก่อนเรา ไปแคลลิ่งให้ บ้านผู้ยากไร้ครับ อ่ะวอร์มเลย พอแล้ว วอร์มน้ำมันให้หลีกสักหน่อย นี่ วอร์มให้มันอุ่นๆครับ ก่อนที่จะทำการตักจริงเราต้องวอร์มแบบนี้นะครับ อ่า ให้น้ำมันมันอุ่นสักหน่อยก่อน เต้า เดี๋ยวจะบีมัดเถอะนะจะบีตรา อัดพี อัดสละท่าน วิลมาเนี่ย เดี๋ยวให้เราเอาจระบีมัดก่อน ก็ ก่อนที่เราจะ ลุยงานอ่ะสำหรับแมคโครเนาะตอนเช้า เราต้อง อัดจระบีก่อนนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องเช็คหม้อน้ำเช็ค น้ำมันเฟืองสวิงเช็คน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็ กรองอากาศ นะครับ เสร็จแล้วก็อัดจระบีให้เรียบร้อยครับ แล้วค่อยไปลุยงานนะครับเพราะว่าจระบีมันสำคัญอะไรรู้ไหม จระบีมันสำคัญคือ มันช่วยไปหล่อเลี้ยงสลักและก็บูทนะครับสลักกับบูท ถ้าไม่มีจระบี ก็คือเหล็กกับเหล็กถูกัน มันก็จะดังกืดกืดกืดแล้วมันก็จะกินเร็ว ครับ จระบีนี่สำคัญเลยนะครับ ถ้ามีจระบีไปหล่อเลี้ยงมันก็ลื่นไงครับ ยิ่งถ้าไปเจอดินทรายด้วยไปเร็วมากเลยครับ บอกไว้เลยว่าไปเร็วมาก เป็นไง
แจ๋วแจ๋ว
แจ๋ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่ครับคนขับไมค์ของเราครับ เสี่ยบอยครับ เลิกขับน้องมะนาวแล้ว